ครับผม สวัสดีครับ ครับนี่ก็เป็นบล็อก ผมนะครับ iClosedzSecure นะครับ ก็จะมีบทความเกี่ยวกับ Security Network Gaming อะไรอย่างเงี้ย มีมาให้อ่านกันนะครับ ผมมีความรู้ด้าน มีความรู้อันไหนก็จะมา พยายามมาเขียนอธิบายไว้ในบล็อกนี้ ก็ติดตามกันได้นะครับ สำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้ที่ผมจะมาอธิบายก็คือ เป็นตัว sniffer การ sniffing เอ่อ การ sniffing บนอุปกรณ์พวก เอ้ยไม่ใช่การ sniffing บนอุปกรณ์แต่ต้องบอกว่าการ sniffing อุปกรณ์ พวก iPad อะไรเงี้ย Android อะไรเงี้ย นะ ก่อนอื่นเลยก็อธิบายก่อนว่า sniffer เนี่ยมันเป็นคำที่มาจาก โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งสมัยก่อนนะครับ ซึ่งเขาสร้างขึ้นมา เพื่อเอาไว้ในการดักจับแพ็กเกจหรือเป็น Network Analysis นะครับ เพื่อที่จะแก้ไขจุดบกพร่องในการ config config error อะไรเงี้ย เขาจะมาใช้ตัวโปรแกรม Sniffer เนี่ยในการดูว่า มัน error ตรงไหนมันผิดยังไงนะครับ ทีนี้ไอตัว Sniffing เนี่ย Sniffer เนี่ยมันก็ กลายมาถูกถูกพวก แฮกเกอร์อะไรเงี้ยใช้กันครับก็เลย เรียก Sniffer หรือ Sniffing เนี่ยกันเป็นในทางที่ไม่ดีนะครับ จริงๆมันก็มีประโยชน์ของมันอยู่ นะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาอธิบาย หัวข้อนี้แหละ Sniffer นี่แหละ ก็ถือว่าไม่ไม่ ไม่ดี ก็ไม่เชิงนะครับ ก็ไม่เชิงไม่ดี แต่เราก็แค่อยากจะรู้ว่า แอปพลิเคชันเนี้ยมันทำงานยังไง เมื่อเรากดไปบน iPad เนี่ย เข้าแอปพลิเคชันเนี่ย มันออกไปไหน มันวิ่งไปที่ไหน มันวิ่งไปเว็บอะไร มันทำงานยังไงอะไรเงี้ย เราก็จะมา ดูตรงตรงนี้มากกว่านะครับ ทีนี้ ก็หัวข้อ sniffer ผมก็อธิบายไปแล้วว่ามันมาจากไหน มายังไง นะครับ ทีนี้ตัว iPad หรือว่าพวก Android อะไรเงี้ย รู้สึกว่า Android เนี่ย การ sniff เนี่ย มันจะมีโปรแกรมของมันอยู่ ซึ่งสามารถไปหาโหลดมาลง แล้วก็ sniff เป็นไฟล์ pcap อะไรเงี้ย แล้วใช้ Wireshark ในคอมมาเปิดดูได้เลย ส่วน iPad เนี่ย ผมลองหาดูแล้วมันไม่ไม่มีนะครับ รู้สึกจะไม่มีพวกของ iOS เนี่ย จะไม่มี ดังนั้นผมก็เลยต้อง sniff sniff ดูเอาเอง โดยที่ไม่ได้ sniff จาก ตัว iPad โดยตรง มา sniff ที่คอมอะไรเงี้ย ทีนี้การ sniff เนี่ยมันก็มีอยู่สองแบบ หลักๆที่รู้ตอนนี้ก็คือ อย่างแรกคือการทำ ad hoc คือให้คอม ad hoc เปิด ad hoc แล้วก็ให้ iPad เนี่ย connect เข้าไปนะ ad hoc ก็คือเอ่อก็คือการติดต่อสื่อสารแบบ peer to peer นะครับ ก็คือเช่นคอมพิวเตอร์สองเครื่อง คุยกันโดยไม่ต้องผ่านตัว access point access point ก็คือพวก access point ที่กระจายสัญญาณนะครับ พวกเราเตอร์พวกอะไรเงี้ย ไม่ต้องผ่านตัว access point แต่ทีนี้ถ้าการทำ ad hoc เนี่ย มันจะต้องใช้รู้สึกว่าจะต้องใช้ตัวสายแลนตัวหนึ่งการ์ดแลนอันนึง แล้วก็การ์ด wireless อันนึง เพื่อที่จะให้การ์ดแลนเนี่ยออกเน็ต และให้การ์ด wireless เนี่ยกระจาย ad hoc ให้ iPad connect เข้ามา รู้สึกจะประมาณนี้ ซึ่งผมไม่ได้ลองนะครับ แต่หลักการคร่าวๆน่าจะประมาณนี้ ทีนี้ผมมีตัวเอ่อ wireless ยู เอส บี adapter อยู่ ก็คือจะมาเข้าเรื่องที่สองแล้ว ก็คือการ sniff แบบใช้ wireless ยู เอส บี adapter ในการเปิดโหมด monitor mode นะครับ ทีนี้ผมจะมีตัว wireless ยู เอส บี adapter อยู่รุ่นยี่ห้อเนี่ยครับ เดี๋ยวเข้า Google ยี่ห้อ Alpha เอ ดับเบิลยู เอส ไม่ เอ ดับเบิลยู เอส ศูนย์สามหก จริงๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับ ราคาถูกใช้งานได้ ใช้งานได้ ราคาถูก จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นใหญ่ ซึ่งรุ่นนั้นก็จะแพงกว่าครับ ส่วนรุ่นนี้มันก็จะใช้งานได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าราคาถูกกว่า แต่ระยะในการรับสัญญาณมันก็จะน้อยกว่าอะไรเงี้ยรุ่นนี้ผมซื้อมาประมาณหกร้อยกว่าบาท หาซื้อไม่ยากครับ รุ่นไอตัวนี้ก็คือมันสามารถเปิดโหมดมอนิเตอร์ได้ อย่าง wireless บางบางตัวก็เปิดไม่ได้ จะมีบางตัวเท่านั้นนะครับ ที่เปิดเป็น monitor mode ได้ก็ลองหาดู ทีนี้ พอเรามาเราจะมา config เนี่ย ก่อนอื่นเลย ผมจะอธิบายหลักการของวันนี้ก่อนก็คือว่า เราเนี่ยจะทำจะเปิดโหมดมอนิเตอร์ให้กับตัว Wireless ยู เอส บี Adapter เสร็จปุ๊บ เราก็จะให้ iPad เนี่ย connect เข้าไปที่ตัว router ของบ้านเราก็คือ Access Access Point เนี่ย เสร็จแล้วก็ให้ตัว wireless เนี่ย sniff ข้อมูลเข้ามานะเนื่องจากการ sniff เนี่ย มันจากเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย การ sniff ในในวงแลนเนี่ย หรือว่าในสายผ่าน hub เนี่ย มันสามารถทำได้เพราะว่า hub เนี่ยมันจะกระจายสัญญาณโดยการ broadcast นะครับ broadcast อาจจะงงๆก็ไปเปิด Google เอานะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆ ก็คือหลักการ sniff เนี่ย จริงๆผมอาจจะอธิบายข้ามไปข้ามมานะครับ ก็มาติดต่อเรื่องราวเอง <laughs> ผมนึกอะไรได้ผมก็อธิบายไป นะครับ หลักการ sniff เนี่ยจริงๆมันมาจากเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ hub และ hub เนี่ย มันจะส่งข้อมูลไปให้เครื่องใดเครื่องหนึ่งเนี่ยไม่ได้มันต้อง มันไม่ฉลาดพอ มันก็จะใช้วิธีการ broadcast ไปทุก port ที่ติดต่อกับมัน ทีนี้เราเราก็ เครื่องไหนที่ไม่ไม่ต้องการข้อมูลนั้น มันก็จะ drop packet นั้นทิ้งไป นะครับ ทีนี้ มันก็มีมือดีเนี่ย ใช้ ไม่ไม่ drop packet นั้นทิ้ง เก็บ packet นั้นขึ้นมาดู มันก็คือการประมาณว่า sniff นะครับ ดู packet ที่เครื่องเครื่อง A ส่งไปเครื่อง B เราเป็น C อย่างเงี้ย ผ่าน hub อย่างเงี้ย hub มันก็กระจายมาเครื่องเราด้วย แต่ที่เราจะ drop เราไม่ drop เราเก็บขึ้นมาดูครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ sniff ทีนี้ตัวปัจจุบันเนี่ยก็จะมีตัวแก้ไขคือพวก เอ่อ เราเตอร์หรือพวกสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นมีก็จะเป็นตัวแก้ไข เป็น layer สอง ขึ้นไป สามารถแก้ไขการ sniff ได้ ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับ wireless เนี่ย มันมันใช้วิธีการกระจายสัญญาณอะสัญญาณทุกสัญญาณข้อมูลเนี่ยมันอยู่ในอากาศ ซึ่งเราก็ไม่สามารถไปไอ้นี่มันได้เรา เราไม่สามารถไปแยกแยะได้ว่าสัญญาณนี้ต้อง วิ่งไปเครื่องนี้โดยตรงนะ มันแยกไม่ได้เพราะว่าสัญญาณมันกระจายไปทั่วอยู่ในอากาศ ดังนั้น wireless เนี่ยก็เลยเป็นจุดอ่อน เราก็สามารถ sniff ได้นะครับ ก็ประมาณนี้หลักการ สำหรับวันนี้ก็ เราจะมาเริ่มกันเลยก่อนอื่น ก่อนอื่นเนี่ยมันจะต้อง set set เราเตอร์ก่อนเซตตัวเราเตอร์ของเราก่อนว่า ปิดตัว authentication นะครับ ปิด authent นะครับ ก็คืออันนี้เป็นตัวเราเตอร์ผมเป็น เอส เอส ไอ ดี เป็น incognito นะครับ แล้วก็ปิด authentication นะ เป็น disable ไว้ เพื่อที่ว่า เรา connect เข้าไปเนี่ย พอเรา connect เนี่ย ถ้าเราไม่ ถ้าเข้ารหัสเนี่ย ตอนเรา sniff ออกมาเนี่ย ตัว packet ที่เรา sniff มาเนี่ย มันจะอ่านไม่ออก รู้สึก แล้วมันก็จะยุ่งยากกว่าการที่ เราไม่ต้อง เราไม่ เราไม่เป็น extend นะครับ เพราะว่า เราไม่ extend เนี่ย เราก็เปิด monitor mode แล้วเราก็ใช้งาน sniff ได้เลย อันนี้มันสำหรับเราที่จะมา sniff sniff ตัว โปรแกรมของเรา แอปพลิเคชันของเราอะพอเราเลิก sniff แล้วก็ ปรับเป็น ดับเบิลยู พี เอ ทู เหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ ผมก็จะตั้งเป็น disable เสร็จแล้ว ก็จะมาที่ connect connect เข้าไปที่ incognito นะครับ นี่ก็ connect อยู่ ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi สอง เป็นของ ยู เอส บี Wireless Card นะ ส่วน Wi-Fi หนึ่ง เป็นของเครื่อง connect เข้าไปก่อน ก็สามารถเข้าเน็ตอะไรได้ปกติ โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่านนะ เสร็จปุ๊บ เมื่อเรา connect wireless เรียบร้อย ผมก็จะมาเปิด ตัว BackTrack ส่วน BackTrack วิธีการ setting เนี่ย ผมตั้ง network เป็น เน็ต นะครับ กด start ไปเลย
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
ก็รอแป๊บหนึ่ง
อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ
ระหว่างรอก็อธิบายอุปกรณ์คร่าวๆอีกรอบนึง
ไปคิด
ก็จะมี ยู เอส บี Wireless
พอรู้จักก็อยากจะ
Adapter ที่สามารถเปิด Monitor Mode ได้ แล้วก็คอมพิวเตอร์
ไม่เจอแล้ว
ลง VMware หรือ VirtualBox ที่ลง โอ เอส เป็น BackTrack
ห่วง
นะ รุ่นไหนก็ได้ หรือเป็น Kali หรืออะไรก็ได้
เป็นเช่น
ที่มี
ตรงนั้น
หรือเป็น Linux อะไรก็ได้ ที่ที่ลงที่ลงตัว Aircrack อะครับ แล้วก็มีตัว สำคัญเลยก็คือ iPad หรือว่า Android อะไรอย่างนี้ นะ แล้วก็แอปพลิเคชัน ที่เราต้องการ sniff นะ อุปกรณ์ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ สายฟงสายไฟอะไรอย่างนี้ไม่ต้องก็ได้ครับ ต้องมีอยู่แล้ว อินเทอร์เน็ตก็ควรจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ <laughs> นะ อ่าใส่ปุ๊บเดี๋ยวลองพิมพ์ VirtualBox มันก็ดีหน่อยครับ ดีกว่า VMware มันต้องใส่คีย์เถื่อน ลงแล้วก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องกังวล ว่าคีย์มันจะ เสียหรือเปล่า หรือจะโดน หลอกคีย์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นะทีนี้ผมก็เปิดมาเรียบร้อย ทีนี้มันก็เข้า Terminal เช็คก่อน ว่าเราเจอ ยู เอส บี หรือเปล่า เจออยู่ มีคำสั่ง airmon ng นะครับ เราจะเห็นว่า ใน interface วี แลน ศูนย์ มีตัว chipset ตัวนี้อยู่ ที่สามารถใช้ได้นะครับ อาร์ ที สองพันแปดร้อย ยู เอส บี ก็จะพิมพ์ airmon ng start วี แลน ศูนย์ ทีนี้เราก็ลอง aerodump ดู ทีนี้ พอเราพิมพ์ start ดับเบิลยู แลน ศูนย์เนี่ย ตัว ยู เอส บี ไม่ใช่ ยู เอส บี เราก็จะเข้าสู่โหมด monitor แล้วนะครับ ก็คือ monitor mode เนี่ยมัน enable อยู่ที่ interface mon ศูนย์ ครับทีนี้เราก็มา arrow dump ที่ interface mon ศูนย์ดู ทีนี้มันรู้สึกมันจะไม่เจอ จะไม่เจออะไรเลย <laughs> เหมือนจะต้อง restart เอ้ยไม่ต้อง ปิดแล้วเปิดใหม่ ปิดตัว interface แล้วเปิดใหม่ แล้วก็ลองอีกทีนึง ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เนื้อหานี้อาจจะยาวนิดนึง อาจจะหลายนาทีหน่อย แต่ว่า น่าจะ ใครดูจบก็น่าจะทำเป็นอยู่ ผมก็อธิบายเรื่อยๆ มั่วๆไป มา นะครับ ทีนี้มันก็จะ เริ่มเห็นละ เห็นตัว แกนเจอไอตัว access point แล้ว ทีนี้ access point ของผมมันจะชื่อ incognito นะ เราก็ดูนี้เราเจอของเราแล้วก็ stop ได้เลย Control C stop เจอ incognito ปุ๊บ ให้เราสังเกตตรง channel ครับ channel เป็น channel แปด นะครับ จริงๆ อืม จะตอนแรกจะพูดเกี่ยวกับ ตัว wireless ว่าควรจะตั้ง config ยังไงแต่อาจจะนอกเรื่อง พวก channel อะไรควรจะอยู่ channel ไหนนะแต่มันอาจจะนอกเรื่องนะครับ ก็ไม่พูดดีกว่า ก็สังเกต channel ไว้แล้วกันครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็น channel แปด นะเป็นตัว ไอ้ incognito นะ ทีนี้ เราจะมา เริ่มทำการ sniff ละ ให้เราพิมพ์ w เอ้ย iw config แล้วตามด้วย mon ศูนย์ mon ศูนย์คือตัว monitor mode ของเรานะเปลี่ยน monitor mode ของเราพิมพ์ channel channel เป็น channel แปด ก็คือให้มัน monitor ที่ไปที่ channel แปด เพื่อที่จะเอาอันอื่นออกไปนะครับ เห็นว่ามันมี channel มันจะมีซ้อนกันอยู่ ไม่เป็นไรครับ เรากดไปเลย เสร็จปุ๊บ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ น่าจะได้ละ เราเปิด Wireshark ขึ้นมา อันนี้อาจจะเป็น basic หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะบางคนอาจจะเห็นว่ามันยากหน่อย แต่ก็ลองดูทำตามก็จะทำได้ครับ จะไม่ basic มากแต่ก็ยังถือว่า basic อยู่ ทีนี้เลือก interface list เนี่ยก็จะดู interface ว่า เออเนี่ยมี interface อะไรบ้างทีนี้เราจะต้องจะต้องการ sniff ใช่ไหมเราก็ ดูที่ interface วันศูนย์แล้วกดสตาร์ทเลย ปุ๊บก็จะมีนี่ครับ เต็มเลย list มันเต็ม ให้เราเปิด iPad ของเราไปที่แอปที่ต้องการนะครับต้องการจะ sniff เปิดแอปปุ๊บ ทำอะไรก็ได้ อย่างวันนี้ผมเปิดแอปเป็นแอปซีรีส์ซีรีส์หนึ่งแล้วกัน นะสักอย่างหนึ่ง ผมก็เปิดเปิดเปิดก็จะเจอละ เปิดไปเปิดไปกดไปกดมาเนี่ย กดรูปบ้างกดอะไรเนี่ย แล้วเรา สังเกตตรงช่องฟิลเตอร์นะครับ ให้เราลองพิมพ์เป็น location กดที่ location แล้วลองดูตัว protocol H T T P ว้าว กดลงมาจะเห็นเต็มเลย นี่ต้องดู นี่ในตัว แอปพลิเคชันผมเนี่ย ผมจะลองดู H T T P get นะครับผมก็ จริงๆมันเลือกได้ผมเคยเลือกไปแล้ว ก็เลือกนี่เลย H T T P Request ตามด้วย method กับเท่ากับ get parameter แล้วกด apply นี่ครับจะสังเกตว่า มันจะเจอลิงก์เต็มเลยตามที่เรากด เนี่ยทีนี้สมมติผมกดลิงก์ search อะไรทุกอย่าง search ชื่อเรื่องอะไรทุกอย่างไป เป็น x x ห้าตัวแล้วกัน ผมกด search ปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาแล้ว เราก็ดูเลย โอเค มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณอย่างนี้ครับเราจะรู้ว่า แอปพลิเคชันนี้มันทำงานยังไงมันวิ่งไปที่เว็บไหน มันทำอะไรบ้างมันวิ่งอะไรบ้างเรากด เนี่ย ก็จะไปสามารถหา พวกช่องโหว่อะไรที่เขาหากันพวก ไลน์ พวกอะไรเขาทำลักษณะนี้ แอป ไลน์ พวก WhatsApp อะไรเนี่ยเขาก็มานั่งเช็คกันลักษณะนี้สนิทมาดู มันทำงานยังไงแล้วก็ไปหาช่องโหว่อีกทีอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับก็วิดีโอนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ ฝากไว้นิดนึงก็คือคนที่ดูวิดีโอแล้ว สงสัยตรงไหนก็ถามได้จริงๆมี Facebook Fanpage นะแต่ผมยังไม่ได้ลงไว้ในนี้ ก็ถ้าเจอลง Facebook Fanpage แล้วก็ไปกดไลค์แล้วก็ไปถามอะไรก็ได้ อยากรู้เรื่องไหนอะไรเงี้ย พวก แคปเอ่อพวก Capture the Flag Programming Network Proof Concept หรือว่าเป็น Hacking Tutorial อะไรเงี้ย ถ้าผมหาเนื้อหามาอ่านแล้ว ผมก็จะมาอธิบายนะครับถ้าเข้าใจถ้าหาอ่านได้นะ ก็จะพยายามอธิบายให้เรื่อยๆอยากรู้เรื่องไหนก็ไปโพสต์กันได้ ขอไม่เอาเป็นเรื่องที่แบบ มันโหดร้ายเกินไปแบบ เรื่องแบบผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ นะมันจะยากไปครับ มันไม่ยากหรอกแต่มันจะ โหดร้ายเกินไปนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับ